สวัสดีพี่ๆทุกท่าน หลังจากที่ผมได้ทำการไลฟ์การเก็บงาน นะครับ งานด้ามเสร็จเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นผมก็ไม่เก็บงานใบมีด นี่คือผิวซาตินเบอร์สามร้อยยี่สิบเก็บงานด้วยมือครับ นี่ยังเขาเรียกว่าอันนี้ไม่มีคมนะ นี่ครับผม ผมบางๆอ่ะ เอาไว้ทำเขาเรียกว่า จะงานหนักก็ได้ หรือจะ ใช้ในงานแล่ปลา เห็นบางๆอย่างนี้นะครับ นี่เลย โอ้ ดูครับมันบางมากเลยอะ ตอนที่ผมทำนี่ผมคิดอะไรอยู่กับตอนนั้น ผม มองย้อนกลับไป เมื่อครั้งที่ผมทำเป็นมีด มีด สันหนาดูฮะความหนาของสันดู จากเหล็กสิบสองมิลน่ะตอนนี้ก็จะเหลือสักประมาณสัก สิบเอ็ดมิลนิดๆหรือจะ ให้เลยสิบเอ็ด สิบเอ็ดมิลไม่ถึงสิบสองเพราะว่าเราปาดซ้ายขวาออก นี่แหละครับผม งานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยสแตนเลสเดี๋ยวเราขัดด้วยลูกล้อผ้า งานด้ามเก็บมุม curve ให้ทั้งหมดนี่ จะมีจุดที่ตำหนิก็จะเป็นตรงจุดที่ผมเข้างาน ไม่แนบสนิทฝั่งนี้เข้างานได้เห็นไหมครับ ฝั่งนี้เข้างานได้แนบสนิทแต่ฝั่งนี้เข้างานไม่แนบสนิท ผลงานของนักเรียนฝึกหัดครับ ในสมัยที่ผมหัดเรียนทำมีด แต่ก็มีความภาคภูมิใจที่ได้ทำมีดออกมา แล้วประสบความสำเร็จนะครับประสบความสำเร็จคือออกมาเป็นมีดให้เราได้ใช้งาน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ดูรายละเอียดกันใบมีด คราบที่เราเห็นนั้นเป็นคราบ เขาเรียกว่า คราบกาวที่ติดตามใบมีด คราบน้ำมันที่ตกตะกอน แล้วก็มีคราบสนิมติดนิดหน่อยครับก็ไม่มีผลกับการใช้งานอย่างแน่นอน แนวสัน เก็บงานให้เป็นที่เรียบร้อยนี่เลยครับ พี่ๆท่านใดสนใจครอบครองผมเปิดให้ในราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับเล่มนี้มีงานพร้อมส่งจะใช้งานหรือเก็บสะสมเป็นคอลเลกชัน นะฮะผู้ที่รักชื่นชอบหลงไหลในศาสตราเหล่านี้ ก็ ยินดียกให้ครับในราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาท inbox สอบถามรายละเอียดได้ครับ ขอบคุณครับ